ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีพิจิก สำหรับชาวราศีพิจิกคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีสิงห์ชาวราศีกุมชาวราศีพฤษภคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% บวกลบ และสำหรับทุกราศีเลย เช่น คุณเป็นคนราศีเมษคุณเป็นคนราศีกันย์คุณจะเป็นคนราศีใดแล้วแต่ ถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ดาวพลูโตอยู่ในราศีพิจิก คุณดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการคือวันที่ 22 เดือน 3 มีนาคม 2568 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลทั้งหมด 7 วัน คราวนี้เนี่ย สมการนี้ก็คือ จุดเจ้าชะตาเมอริเดียน ศูนย์รังสีกับจุดเจ้าตาโหนดความสัมพันธ์ ความหมายจะแปลว่า ความผูกพันทางจิต อันนี้คืออ่านความหมายจากตำราเยอรมันนะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายเรื่องงานเรื่องเงินโอกาสที่ดีๆนะครับ 70% นะครับ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าชะตานะครับ หรือดวงดาว อยู่ในราศีพิจิกที่ 9 องศาที่ 10 องศาราศีพิจิก 19 ลิบดานะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 70% ลดหลั่นไป คราวนี้เนี่ยจุดที่มาสู่รังสีเนี่ยก็คือ จุด midpoint ระหว่างจุดเจ้าชะตาเมริเดียนกับจุดเจ้าตาโหนดเนี่ย center ตรงกลางเรียกศูนย์รังสีนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกจุด midpoint ที่ 9 องศา 10 องศาราศีพิจิก 19 ลิบดาเนี่ย อันนี้เนี่ยได้รับอิทธิพลของดาวอาทิตย์ ในราศีสิงห์อันนี้ก็จะตีความหมายว่า ช่วงนั้นเนี่ย ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้อง เข้าไปมีส่วนร่วม ลงมือทำหรือเป็นกิจกรรมที่ เจาะจงมาที่ตัวเรา หรือตัวเราเนี่ยจะมีอิทธิพลกับเรื่องราว สิ่งนั้นๆนะเพราะอาทิตย์เนี่ยมันแปลว่าตัวเรา แปลว่าสามีแปลว่าผู้ชายในบ้านแปลว่าพ่อได้ แล้วก็แปลว่าร่างกายเราอันนี้คือผมอธิบายละเอียดเลยนะ อันนี้เนี่ย เรามาดูตรงนี้ก็คือว่า จุดที่มัน0 ถึง 4ตรงนี้นะครับเขาทำมุมที่โดดเด่นเนี่ย ตัวนี้ครับ45องศากับ จุดเจ้าชะตา เนี่ยครับจันทร์จุดเจ้าตาจันทร์ จันทร์นี่ก็จะแปลความหมายว่าอารมณ์ผู้หญิงในบ้านความเป็นแม่การทำงาน ทีนี้เนี่ยค่าองศาที่เขาอยู่เนี่ย24องศาราศีธนู29 ลิบดาเนี่ย อันนี้เนี่ย คือเรียกว่าได้รับอิทธิพลของ ราศีมกรก็คือแคปริคอนแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเล ไม่ใช่ราศีมังกรอันนี้ก็จะตีความหมายว่า คุณอาจจะมีการเดินทางการปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานหรือ คุณอาจจะมีการโยกย้ายก็ได้หรือบางคนอาจจะแบบทำงานเก่าๆที่ค้างมานานประสบความสำเร็จ หรือ อาจจะแบบขายของเก่าๆก็ได้เพราะว่า คือดาวเสาร์เนี่ยมันจะแปลว่าเก่า แปลว่าการเหนี่ยวรั้ง แล้วก็แปลว่าความบักบั่น แปลว่าระยะยาวนาน คุณก็อยากรู้ว่าเอ้ยมันมีอิทธิพลอะไรกับเราคุณก็ไปตีความหมายตรงนี้ อะไรที่มันแบบ เก่าเช่นบางคนอยากจะขายบ้านขายรถขายกระเป๋าใบเก่า คุณก็มีโอกาสที่คุณอาจจะมีคนมาซื้ออะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนอาจจะแบบ คำว่ายาวนานเนี่ยคำว่ายาวนานเนี่ยอาจจะหมายถึง ทำงานที่นี่มานานละ คุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่อาจจะอยู่ที่เก่าก็ได้อาจจะไปรับ ความรับผิดชอบหน้าที่ใหม่ๆเข้ามา หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของ อะไรที่คุณที่แบบเก็บไว้นานอ่ะเช่นบางคนแบบว่าฝากเงินไว้นานลงทุน มานานละ เมื่อไหร่จะได้กำไรหรือจะได้ผลประโยชน์ ก็มีโอกาสที่จะเป็นเรื่องอะไรที่มันนานๆที่มันยืดเยื้อ คุณมีโอกาสที่คุณอาจจะได้ผลประโยชน์ตรงนี้เกิดขึ้น กับตัวของคุณได้ หรือคุณอาจจะต้องเข้าไปดูไปข้องเกี่ยว นะ อันนี้คือผมก็อธิบายแบบค่อนข้างชัดเจน เพื่อให้คุณไปสานต่อกับ สิ่งแวดล้อมแล้วก็ เรียกว่าไง สิ่งแวดล้อมแล้วก็ วิถีชีวิตของคุณ เพราะว่าคนที่ฟัง คลิปนี้เนี่ย แต่ละคนก็จะมีหน้าที่การงานแตกต่างกันใช่ไหม อันนี้คือผมอธิบายละเอียดเลยให้คุณไปต่อยอด ให้คุณไปแบบเอ๊ะมันมีอิทธิพลกับฉันเรื่องอะไรคุณก็ไปวิเคราะห์ของคุณได้เลย อะไรที่มันเก่าอะไรที่มันนานอะไรที่มันแบบว่า ยากลำบาก ยากลำบากเช่นแบบว่า ทำงานในนี้ยากเมื่อไหร่จะเสร็จ ถึงตอนนั้นอาจจะมี ทิศทางที่แบบทำงานเสร็จสำเร็จก็ได้ อะไรประมาณนี้ นะ นี่ผมอธิบายละเอียดเลย แล้วก็ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรียกว่าไงทิศทางที่บวก ที่ดีในเรื่องของงานในเรื่องของเงินนะครับ ที่ดี 70% เลยดีกว่า โอเคไหม ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเรา มาดู 70% ที่ดีเรื่องของความรัก คราวนี้เนี่ย จุดที่มาสู่ทั้งสี่เนี่ยก็คืออาทิตย์ใช่ไหม ก็แปลว่าตัวคุณเนี่ยมีโอกาสที่คุณอาจจะได้ของที่คุณถูกใจ เพราะจันทร์เนี่ย อีกด้านหนึ่งก็คือความเป็นแม่การดูแลมันเป็นอารมณ์อ่ะ ก็แปลว่าอารมณ์นี้ก็คือคุณอาจจะแบบว่า ทำบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณพึงพอใจหรือคุณอาจจะมีเรื่องของการติดต่อกับ ความสัมพันธ์ที่มันมีข้อจำกัดเพราะว่าอิทธิพลดาวเสาร์ใช่ไหม คำว่าข้อจำกัดเนี่ยอาจจะหมายถึง คุณอาจจะไปเจอคนที่พ่อแม่แม่ไม้อายุมากคุณน้อยกว่าคุณรวยคุณจนกว่าคุณชายรักชายหญิงรักหญิงหรือว่าอยู่ห่างไกลกัน มีการติดต่อรู้จักผ่านทางโลกออนไลน์ เช่นอาจจะไม่ได้เจอตัวเป็นๆ เจอผ่านวิดีโอคอลเจอผ่านข้อความ ที่มันไม่ได้ไปเจอแบบตัวคนเป็นๆอ่ะอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็คือ ดาวเสาร์นะ ก็คือข้อจำกัด แล้วมันเกี่ยวอะไรกับดาวเสาร์ก็มันจำกัดไงจำกัดก็คือคุณไม่ได้ไปเจอตัว เป็นๆของคนอ่ะของคนที่คุณคุยอยู่อ่ะ เหมือนสมมติสมัยเราเรียนหนังสือใช่ไหมแล้วก็มีเพื่อนในห้องอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะคือ มันไม่ใช่ดาวเสาร์เพราะว่ามันก็คือเจอเพื่อนเจออะไร แบบจับไม้จับมือเล่นแบบเล่นสนุกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันไม่มีข้อจำกัดไง แต่ถ้า ดาวเสาร์ข้อจำกัดเนี่ยก็คือถ้าเป็นความรักก็คือคุยผ่านทางโลกออนไลน์ แบบไม่ได้เจอตัวเป็นหรือว่าเจอญาตินานๆเจอทีอะไรประมาณนี้ อาจจะมีข้อจำกัด บางอย่าง ที่มันต้องรอเงื่อนไขบางอย่าง มันจะมีเงื่อนไขก็ได้เพราะเงื่อนไขมันก็คือความบากบั่นไง เช่นบางคนต้องแบบต้องทำงานนี้ให้เสร็จก่อนถึงจะต้องมาเจอกันได้บางคนอยู่ต่างจังหวัดคนละต่างจังหวัดคนละจังหวัดกันนะ อะไรประมาณนี้อันนี้ผมก็เลยแบบ มาอธิบายแบบละเอียดมากเลย อันนี้ก็จะเป็นทิศทางบวกที่ดี นะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คราวนี้เนี่ยดาวมันจะมี2ด้าน เดี๋ยวผมจะอธิบายด้านลบให้ด้วย 30% ถ้าเป็น 30% ความ เรื่องธุรกิจเงินที่มันแย่ๆนะ จุดที่มันสู่ทั้งสี่ตรงนี้ก็คืออาทิตย์ใช่ไหม ก็จะแปลว่าตัวคุณช่วงนั้นคุณอาจจะต้องเหนื่อย อาจจะต้องแบบว่า เข้าไปรับภาระบางสิ่งบางอย่าง เพราะจันทร์เนี่ยอาจจะหมายถึงความเป็นบ้านความเป็นองค์กร ธุรกิจการค้าของคุณ หรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณชื่นชอบ เช่น บางคนแบบ ชอบกันอาจจะต้องแบบไปช่วยเหลือเรื่องของการทำงานของคนที่คุณชอบหรืออาจจะเป็นช่วยเหลือเรื่องเงินหรือช่วยออกความคิดอะไรบางอย่างนี้ก็ได้ยกตัวอย่างนะเพราะว่า มันสามารถแปลในลักษณะแบบนั้นได้ก็คือ ด้านลบ ก็คือ หรือถ้าเป็นเรื่องของเงินก็อาจจะหมายถึงเรื่องของ ทำงานเสร็จแล้วเนี่ยคุณอาจจะได้เงินช้าเพราะเสาเนี่ยมันคือการยาวนานเนี่ย คืออาจจะแบบยังได้ตังค์ไม่ครบ คุณอาจจะได้ครึ่งนึงก่อนแล้วก็อาจจะแบบขอผ่อน2 งวดอะไรอย่างนั้นเนี่ยหรือคุณอาจจะต้องแบบว่า ไปมีเรื่องข้องเกี่ยวกับอะไรที่มันแบบต้องผ่อนอ่ะ เช่นบางคนผ่อนของผ่อนทรัพย์สินที่คุณซื้อมา คุณอาจจะต้องหาเงินรวบรวมเงินเพื่อไปผ่อนงวดเขา ซึ่งอาจจะไม่พอหรืออาจจะแบบเหนื่อย หรืออาจจะแบบว่า เหมือน กว่าจะ หาได้เนี่ยรู้สึกว่ามันลำบาก หรือในทางกลับกันคุณอาจจะเป็นคนที่รอรับเงินผลประโยชน์ จากคนที่ต้องมาเอามาให้คุณเนี่ย เขาอาจจะให้คุณไม่ครบ เหมือนคุณเป็น คนปล่อยเช่าผู้เช่า เอาเงินมาให้คุณไม่ครบ อาจจะติดไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณก็ทำอะไรไม่ได้คุณก็ต้องจำยอมแบบนี้ คือยกตัวอย่างมันสามารถ แปลในลักษณะแบบนี้ได้นี่คือผมอธิบายแบบละเอียดเลยนะ อันนี้เนี่ยถ้าเป็นด้านลบความรัก 30% เนี่ย มันก็จะสามารถแปลว่า ข้อจำกัดเช่น เสาเนี่ยก็คือ ความยาวนานหรือความบักบั่นหรือยุติขึ้น เช่นแบบว่าเคย คุยกันทุกวัน วันละ3 ครั้ง พอถึงช่วงนั้นอาจจะคุยแค่ครั้งเดียวหรืออาจจะไม่ได้คุยหรืออาจจะแบบนัดกันแบบไปเที่ยวไปอะไรไปทาน ข้าวแต่เขาอาจจะไม่มาคุณอาจจะไม่พอใจบอกเลิก งอนเดี๋ยวเขาเลิกคุณจริงๆอย่างเงี้ย ผมก็จะพูดทุกคลิปเชื่อรู้ไงไม่เท่ารู้งี้ รู้งี้ไม่พูดไปดีกว่าคือถ้าบางอย่างมันมีเรื่องที่แบบว่าทำให้คุณแบบ ไม่พอใจหรือแบบว่า หึงหวงหรืออะไรแบบว่า รู้สึกแบบนอยๆอะไรอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะแบบใจเย็นๆอาจจะมีเหตุผลบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น คุณก็อาจจะต้องแบบ อย่าเพิ่งไปโวยวายอะไรก็ถามว่าทำไมเป็นอย่างนี้ เราจะให้ช่วยยังไงหรืออาจจะแบบใจเย็นๆ หรือ3 วัน 5 วันหรือวันรุ่งขึ้นก็อาจจะกลับมาคุยกับคุณเองอย่างนี้ก็ได้มันไม่มีอะไร เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่อง ที่มันผ่านเข้ามาที่ทำให้คุณอาจจะไม่พอใจคุณก็เลยอาจจะแบบเซ็งๆ อันนี้ ก็ มันอาจจะเป็นดาวที่มันโคจรเข้ามาแบบณช่วงชั่วโมงนั้น ช่วงวันนั้น มาทำให้ความรู้สึกเราอ่ะ มันเซ็ง มันแบบใจตกตะตุ่มอะไรประมาณเนี้ย แต่ลึกๆมันก็ คุยกันได้แบบแบ่งรับแบ่งสู้กันได้แล้วแบบ จะให้แก้ไขยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เพราะว่าดาวมันก็จะโคจรเข้ามาอาจจะมีดาวที่มันแบบ ทำมุมดีๆครับจุดเจ้าตาเราเขาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะแบบ เหมือนแบบเหมือนฝนตกเยอะๆอ่ะมันก็ไม่มีที่มันจะตกตลอด24ชั่วโมงใช่ไหม เดี๋ยวมันก็ หายตกซาแล้วก็มีแดดออกก็มีวันสดใส มันก็เหมือนอารมณ์ของคนเลยมันเนี้ย อาจจะไม่พอใจอ่ะคุณก็ใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็เลยมาเตือนด้วยความเป็นห่วง นี่ก็คือด้านลบ 30% ของความรักที่มันแย่ๆทีนี้เนี่ยใครดูคลิปนี้ครั้งแรกอาจจะฟังไม่รู้เรื่องฟังหลายรอบนะสำหรับคนที่สนใจอยากสมัครสมาชิก ผมมี2ช่องช่องแรกช่อง Uranian 100 บาทช่องที่2ช่อง Uranian Line 80 บาท แล้วคุณเป็นสมาชิก2ช่องคุณ add ไลน์มาผมหาจุดเจ้าตาฟรีนะครับ มูลค่า444 บาท ใครใช้ iPhone จะไม่เห็นปุ่มสมัครคุณก็ทักมาหาผมได้นะครับ ก็จะหาวิธีสมัครให้สำหรับคนที่เห็นปุ่มสมัครทำให้เป็นก็ทักมาในไลน์ได้ ก็ต้อง คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนอื่นล่วงหน้า30 วันขึ้นไป ระหว่างดูคลิปจะ ไม่มีโฆษณาแล้วก็คลิปทั้ง2ช่องจะไม่ตรงกันเป็นคนละคลิป ก็ต้องขอบคุณสมาชิกถ้าไม่มีสมาชิกผมคงไม่ได้มาทำคลิป ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาสรุปคลิปนี้กัน เรามาดูตรงนี้นะครับก็ เรามาดูตรงนี้ก่อน Meridian Meridian เนี่ย แปลว่าอะไรก่อนดีกว่าเอางี้ ตัว M Meridian Meridian เนี่ยในดวงยูเรเนียนเขาจะแปลนะ ในตำราเยอรมันเขาจะแปลว่า จิตของเจ้าชะตาสิ่งที่เรียกว่าตัวกูเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในดวงชะตาในใจความฝังใจทางด้านจิตและสังคม นาที ขณะ ความหมายทั่วไปแปลว่าคุณสมบัติและประสบการณ์ทางด้านจิตใจการดิ้นรนไปสู่ความสูงส่งของชีวิตไปสู่ความสว่างของตนเองความคิดเห็นทางด้านสังคมอาชีพการงานตำแหน่งอันนี้คือความหมายของเมริเดียน ตอนนี้เนี่ยเราก็มาดูเมริเดียนเนี่ยก็อยู่ที่24องศา นะครับแล้วก็ ราศีพิจิก44ลิบดา อันนี้ก็ได้รับอิทธิพลของดาวเสาร์ในราศีมกรแคปริคอนเหมือนกัน แล้วยังไง ตรงนี้ก็อาจจะแปลว่าคุณอาจจะมีเรื่องของการเดินทางการปรับเปลี่ยนหน้าที่การโยกย้ายแล้วก็เมริเดียนเนี่ยก็ทำมุม180องศากับดาว ยูเรนัส ในความหมายในดวงยูเรเนียนเนี่ยเขาจะสามารถแปลว่าที่เขาแปลมานะ อ่านแบบตรงๆตัวเลยนะ ได้รับความตื่นเต้น แสดงความทะเยอทะยาน นะเห็นไหม มันมีความหมายของมัน แล้วก็แสดงออกหรือปรากฏในลักษณะระเบิดออกมาไอ้คำว่าระเบิดออกมาเนี่ยมันไม่ได้แปลคุณต้องไประเบิดตูมตามนะไอ้คำว่าระเบิดเนี่ยมันอาจจะหมายถึง สิ่งที่มันเป็นแรงผลักดันความตั้งใจของคุณน่ะที่คุณบางคนอยากจะแบบ ฉันอยากจะทำงานนี้ให้เสร็จถึงแม้จะเลิกดึกฉันก็จะทำ ฉันอยากจะไปหาลูกค้าคนนี้ ถึงแม้เขาแบบอาจจะแบบว่า จุกจิกจู้จี้ฉันก็พยายามแบบ บากบั่นอดทนไปฟังเขาว่าเขาต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเปรียบเทียบ นะ แล้วก็สามารถแปลว่า มีความโน้มเอียงที่จะตัดสินใจในทันทีทันใด เห็นไหมมันมีความหมาย อันนี้มันก็จะแปลว่าคุณอาจจะมีลักษณะของกิจกรรมบางอย่างที่คุณอาจจะแบบมีความตั้งใจที่คุณอยากจะทำให้มันประสบความสำเร็จ แล้วก็มีโอกาสที่มันจะแบบอะไรที่มันเนิ่นนานเพราะว่าได้ละเอียดผลดาวเสาร์ใช่ไหม ตำแหน่งที่เราแบบหน้าที่เนี้ยที่เราอยู่มานานแล้วคุณอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าที่ก็ได้การที่คุณอาจจะแบบว่า ต้องเข้าไปทำหน้าที่หน้าที่หนึ่งที่มันยากๆซึ่ง จริงๆแล้วคุณเองอาจจะอยากไม่เข้าไปอาจจะไม่อยากทำก็ได้แต่ หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถไง เพราะดาวเสาร์เนี่ยด้านดีมันก็คือ มีความแตกต่าง ถ้าจำง่ายๆคุณก็จำว่าดาวเสาร์มันจะมีวงแหวนใช่ไหม นั่นแหละมันก็คือ สิ่งที่มันแตกต่างจากดาวดวงอื่น แล้วก็มันก็คือเหมือนแบบ สิ่งที่มันจำกัดอ่ะไอ้คำว่าจำกัดมันก็คือน้อย เช่น สมมตินะ คุณเป็น อะไรนะ ปลัดอำเภออย่างเงี้ย คุณจะไปสอบนายอำเภอนายอำเภอมันก็ รับตำแหน่งเดียวแต่มีคนสอบ10 คนเอาคนเดียวอย่างเงี้ย นั่นแหละ นายอำเภอมันก็คือดาวเสาร์ก็คือข้อจำกัดที่มันรับน้อย เหมือนตำแหน่งที่คุณจะเข้าไปทำหรือว่า ก็รับน้อยหรือคุณอาจจะได้งาน จากลูกค้าเก่าก็ได้เพราะเสาร์ก็คือเก่าไงงานที่คุณทำไปเนี่ยคุณอาจจะแบบทำประสบความสำเร็จ แล้วแบบเนิ่นนานแล้วก็อาจจะมีลูกค้าแบบมาติดต่อกลับมา เจรจาหรือว่า ทำให้คุณรู้สึกว่าอ๋อจำได้ละ อาจจะมีหรืออาจจะได้เงินค้างเก่าอะไรอย่างเงี้ยได้ หรือถ้าเป็นเรื่องของความรักคุณอาจจะเจอคนที่มีข้อจำกัดไง อยู่ห่างไกลแตกต่างแต่ว่าเข้าใจกัน ก็คือ มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีอย่างนี้ก็สามารถแปลได้นะครับ แล้วก็เจอความรักที่ดีทางโลกออนไลน์ก็ได้เพราะยูเรนัสเนี่ยมันก็คือ คอมพิวเตอร์ก็คือมาจากโลกออนไลน์ คอมพิวเตอร์นี่ก็คือมือถือก็ได้อะไรที่มันเกี่ยวทันสมัยเทคโนโลยี หรือว่า อาจจะมีเรื่องการติดต่อต่างประเทศก็ได้เอายูเรนัสเนี่ยสามารถแปลว่าต่างประเทศได้ แล้วก็เมริเดียนก็ทำมุม 45 องศากับ ดาวทิพย์คิวปิโดคิวปิโดก็คือเปรียบเหมือนดาวศุกร์ก็คือความสุขใจได้เงินได้ความรัก ความสัมพันธ์ที่ดีที่เกิดขึ้น นะ แล้วก็คิวปิโดเนี่ยเขาอยู่เรือนนาที่11ก็คือคนที่ให้ผลประโยชน์ดีๆกับตัวของเรา คุณก็มองเลยว่าใครบ้างที่ให้ผลประโยชน์ดีๆกับคุณ ผลประโยชน์ดีๆมันสามารถแปลอะไรแปลว่าได้เงินได้ผลประโยชน์ได้การเจรจาที่ดี คุณก็มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ ทีนี้เนี่ย เราก็มาดูจุดเจ้าตาโหนดโหนดนี่คือความสัมพันธ์กับคนที่เราเจอหน้าบ่อยๆ เหมือน buddy ไปกินเพื่อนตาย คนที่เราผูกพันมากๆ ตอนนี้ โหนดเนี่ย เขา อยู่ที่27องศาราศีมีน22สัปดาห์นี้ได้รับอิทธิพลของ ดาวยูเรนัสแปลว่าฉับพลันเทคโนโลยีทันสมัยโซเชียลโลกออนไลน์เรื่องต่างประเทศ แล้วก็ มาเจอกับ ดาวศุกร์ส่วนราศีกับดาวเสาร์ศุกร์เสาร์นี่ก็คือ ถ้าเป็นความรักก็คือความรักที่มีข้อจำกัดหรือว่าความรักกับ คำว่าข้อจำกัดคุณอาจจะเจอคนที่อายุมากกว่าคุณน้อยกว่าคุณรวยกว่าคุณหรือว่าอยู่ห่างไกลกัน หรือถ้าเป็นเรื่องของเงินก็แปลว่าเงินก้อนเก่าก็ได้ ศุกร์ก็คือเงินเสาเก่าเงินก้อนเก่า หรือแปลว่าเงินที่คุณได้มันถูกจำกัด เช่น เคยทำงาน10ชิ้น10,000คุณอาจจะต้องแบบไปเจอแบบ10ชิ้นแต่ลดให้หนูได้ไหมพี่เหลือ 9,000 ขอ 1,000 เถอะ ถ้าคุณเจออย่างเงี้ยคุณต้นทุน 6,000 คุณกำไร 3,000 คุณ 9,000 ก็ได้ไม่ต้อง 10,000 ก็ได้คุณก็โอเคเพราะว่ามันเป็นในลักษณะ ที่มันอยู่ใน อิทธิพลของดาวที่มันถูกจำกัดอ่ะ ฉะนั้นเนี่ยคุณก็โอเคไปได้เลยไม่มีปัญหา คุณก็จะได้เงินได้ผลประโยชน์ที่ดีที่เกิดขึ้น คราวนี้เนี่ยเราเอา ตัวนี้ ใน เอาดาวสองตัวมารวมกัน เมริเดียน มาศูนย์รังสีกับ จุดเจ้าตาโหนด center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสีหรือภาษาอังกฤษจุด midpoint ตรงนี้ก็มาเจอกับ ดาวทิพย์ เซอุส เซอุสเนี่ยก็ สามารถแปลว่าในตรงนี้ก็สามารถแปลว่า ขยัน ต้องการดำเนินธุรกิจ นะ คือมันเป็นทิศทางที่ดีแปลว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของ ความสำเร็จที่เกิดขึ้น ก็คลิปนี้ฟังกันหลายรอบนะครับสำหรับคนที่กดติดตามขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคนที่กดไลค์ มันจะมีรูปนิ้วโป้งอ่ะใครกดไลค์ ผมขอให้คุณแบบ มีเงินเต็มกระเป๋าแบบทั้งปีนี้เลยนะที่เหลือเลย10 เดือนหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้คุณแบบมีเงินเต็มกระเป๋า เพราะว่าการกดไลค์มันทำให้คลิปผมมีคนเห็นเยอะ ผมจะได้อ๋อมีคนอยากดูเหรออ๋อเราจะได้รีบมาทำไง นะ ก็คลิปนี้มันจะเป็นลักษณะของความผูกพันหรือว่าความตั้งใจ ที่คุณแบบสามารถที่จะแสดงออกมาได้อย่างรวดเร็ว มีแรงผลักดัน ในเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ที่ดีมันจะคล้ายเหมือนแบบ มีกำลังใจอ่ะเหมือนใจฟูอะไรประมาณนี้นะ ก็สุดท้ายนี้นะครับผมขอให้พลังที่ดีสถิตอยู่ทุกๆคน ขอให้ทุกๆคนฝ่าฟันความเลวร้ายความยากลำบากไปได้ มีเงินเต็มกระเป๋านะครับมีการงานที่มั่นคงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ และมีความรักที่หวานชื่นนะครับแล้วกลับมาฟังคลิปผมดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ งั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ